สบายดีพี่น้องกันมาสู่หมู่สู่คนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ น้องสมใจคือเก่ามื้อนี้น้องใจก็ได้ตื่นแต่เช้าก็พาพี่น้องเบิ่งฝนตกเนาะ ฝนตะกี้ก็แฮงพี่น้องแต่น้องใจเพิ่งตื่นพี่น้องฝนก็เลยหยุดตกพี่น้อง หยุดตกแล้วน้องใจจะพาพี่น้องเบิ่งนี่แหละพี่น้องเบิ่งบรรยากาศแต่เช้าแล้วพี่น้องเอ้ยงามพี่น้อง เดี๋ยว นะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแต่เช้าพี่น้องโคตรดีเลยเนาะ ฝนตกนั่นแหละ มื้อนี้ก็วันที่นี่วันที่สามพี่น้องมื้ออื่นก็วันที่ยี่สิบเอ็ด มื้ออื่นแหละบางทีน้องใจไป ไปเฮียนคือเก่าพี่น้องไปเฮียนอยู่เมืองพีนพี่น้อง บ่ใจไปรับพี่น้องบางทีก็น้องใจน้องน้องเอ้ยอ้วนไปส่งพี่น้องบางที น้องใจก็บอกบ่ใจแล้วว่าเพิ่นว่าว่า เพิ่นมีเวียกพี่น้อง เพิ่นช่วงนี้บ่ใจน้ำใจเช็ดบ่ใจก็บ่สบายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีเวียกหลายพี่น้อง ก็เลยให้เนาะน้องใจก็เลยให้เอ้ยอ้วนไปส่งพี่น้อง มื้ออื่นเด้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้พี่น้องแต่มื้อนี้เอ้ยอ้วนมีเวียกพี่น้องมีเวียกไป ไปใช้น้องใจกับผู้กันพี่น้องเพิ่นว่ามื้ออื่นได้บ่น้องใจว่าได้ ก็เลยมื้ออื่นนี่พี่น้อง เดี๋ยวน้ำใจไปถ่ายก่อนพี่น้องไปเหี่ยวแล้วพี่น้องขอหยาดพี่น้องเด้อ ฝนตกแบบนี้พี่น้อง เวลาน้องใจจะไปถ่ายไปยังกับคุณพี่น้องอยู่ป่าพุ่นแหละ คันเขาหยาดว่าเลยพี่น้องคันขี่กับขี่อยู่ข้างนำพี่น้อง ฝนตกแบบนี้ นอนนอนเอาผ้าห่มหุ้มแบบนั้นแหละคักพี่น้อง แบบย่างเอาย่างไปเปื้อนตีนเปื้อน แขนขาพี่น้องเนาะ ขี้ตม พี่น้องเอ้ย ตอนเช้าเอาบรรยากาศตอนเช้างามๆพี่น้อง ฝนจะตกอีกแล้วเนาะ ตกคุยๆอยู่ฝนตก เอาพี่น้องสำหรับคลิปน้องใจกับขอลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องปุริน Channel ตอนนี้ก็ ช่องปุรินของเราก็กำลังเฮ็ดซอยอยู่เนาะมีทีมงานน้องอ้วนแล้วก็ปูมีน้องบิ๊กน้องเบน น้องๆน้องใจอะไรพี่น้อง ให้พี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องใจก็ขอลาไปก่อนโอ้ยฝนตกแห้งอีกแล้วพี่น้อง แห้งตกหยุดตกหยุดก็จะมีแบบนี้ตลอดพี่น้องเอาขออนุญาตเอามือทางเดียวนกพี่น้อง สวัสดี